สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ก็พามาชมทุ่งนานะครับแล้วก็วิวทิวทัศน์ในบรรยากาศของลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแล้วก็ สัมผัสวิถีชาวนาแล้วก็ทุ่งนาไปด้วยกันเลยนะครับ นี่คือการ เกลี่ย ปุ๋ยคอกนะครับที่ขนมาไว้ทุ่งนา
มูลงัวมูลงัว
โอ้มูลวัวนะครับ
มูลวัวมูลวัว
ครั้งที่แล้วเราดูปั้นคันนานะครับวันนี้มาดูการเตรียม เกลี่ยปุ๋ยนะครับสะฝุ่นนะครับบ้านเราเรียกสะฝุ่น
เกลี่ยฝุ่นเกลี่ยฝุ่นสะฝุ่น
กว่าจะได้ทำนาได้นะครับก็ต้อง กำจัดนะครับหญ้าก่อน แล้วก็เอาฝุ่นมาใส่เอาปุ๋ยมาใส่ ซึ่งว่ามีคนหาฝุ่นที่นาเลยเนาะ
บ่
คันแทนาก็ไม่มีคนปั้นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้มีแต่รถ
ใส่เครื่องทุนแรงเบิด
จะเขี่ยจนทั่วนานะครับเอ้าทั่วหน้าอยู่บ่ลุงโบ
หารถหกรถนั่น
จ้างเขาบ่หรือคนเอง
คนเอง
โอ้รถไถหน่อยบ่
แต่อีแตกเข้านี่แหละ
โอ้
มือละสองเที่ยว ขึ้นเองคนเล่นลงเอง จ้างค่าแรงเขาก็เอาเที่ยวละ300แล้วเว้ยก็ลองปีล่ะ
ทำไปเรื่อยๆนะครับ
ทำเรื่อยๆทำจนกว่ามันจะได้ลงหว่าน
นี่คือการเตรียมนาก่อนจะได้หว่านก็จะมาเตรียมหน้าดินเตรียมดินเตรียมปุ๋ย
เตรียมหน้าดินก่อน ใส่ปุ๋ยใส่อะไรปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรลงไป ใส่ไปให้สำเร็จ ประหยัดประหยัดยังประหยัดปุ๋ยเคมี <laughs> ก็ประหยัดปุ๋ยเคมีใส่ปุ๋ยคอกเฮานี่แหละ มูลงัวเฮานี่แหละใส่ลงไปเลย เห็นแล้วกอง เอาไปจกเกียงสิเลย
นี่แล้ว
ก่อนเขาใส่หมดเขาใส่หมดกี้ย่าย
แต่ก่อนก็ใส่บุ้งกี่นะครับ
ใส่หมดกี้ย่าย
เดี๋ยวนี้ก็นี่นะครับทีละกองเอาลงไว้กองอย่างเงี้ยเอาลงกองหลักก่อน
กองเล็กๆกองเล็กๆ
มูลวัวแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกนะครับ
คนเขา จังหญ้าจังหยังหวานใส่ สิงามได้จังได๋เฮาต้องรักษาคุณภาพมัน ต้องใส่ให้มัน รอบคอบเฮ็ดหยังต้องรอบคอบไปก่อน การทำนาเนี่ยมันว่าทำง่ายๆดูแล บ่แม่นหว่านแล้วแล้วนี้เลย <laughs> พอดูแลว่ามันปอกดีบ่ เสมอบ่สามบ่มาในห่างเขา เจาะตามไป
นี่เป็นชีวิตวิถีชีวิตนะครับช่วงเย็นๆนะครับออกมาทุ่งนาวันนี้เห็นถึงบรรยากาศในการ ทำนาแล้วก็เห็นวัวเห็นควายเห็นวิวทิวทัศน์นะครับนี่ออกมาแต่ทุ่งนานะครับมาพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศแบบ ทุ่งนา ที่ผมเกิดมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วครับเห็นแบบนี้ โตมาก็เห็นแบบนี้แหละครับ
ง่ายๆก็จะเป็นเม็ดเขาเว้ยก็จะเป็นเขาได้โว้ย ลำบากอยู่แต่ว่าชาวนานี่แหละ แต่ก็ต้องจำใจบ่ได้ตรงนี้ชาวนาบ่ได้
หนีชาวนาบ่ได้ มันบ่มีแนวเฮ็ดอื่นเนาะ
แนวอื่นกับอาชีพเรา
มีแต่เลี้ยงงัวกับเฮ็ดนาตัว
เลี้ยงวัวเฮ็ดนา จังได มันจะได้เขาหลายเฮ็ดจังไดมันจะได้เขางามคือเขานั้น มันอยู่ที่ แนวทางคิดของคนแต่ละคนบ่คือกัน
ที่นาตรงนี้ก็คือปกติก็จะไถแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้มีการ เลี้ยงควายก็เลยเก็บไว้ให้ควายได้เล็มหญ้านะครับ ก็จะทำนากันช่วง ท้ายๆนะครับเพื่อให้มีพื้นที่เลี้ยงควายนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็เก็บบรรยากาศท้องทุ่งนามาฝากนะครับแล้วก็วิถีชาวนาที่อยู่ ออกมาทำงานตามไร่ตามนานะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ